วันนี้ผมก็จะมาทำ ง่ายๆนะครับ อยู่บ้านระหว่างโควิดระบาดก็ ถ่าย macro หลังดำด้วยกล้องที่มีก็คือตัวแรกที่ผมมีก็คือ หกร้อย ดี นะฮะ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็ จะเป็นเลนส์ที่ผมใช้ก็จะเป็นเลนส์ ร้อย macro เอฟ สองจุดแปด แอล ไอ เอส นะครับ ตัวนี้ดีมากระบบกันสั่นดีมากนะฮะ สีสวย อีกอันหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ flash flash นะครับ flash เป็น ห้าร้อย อี เอ็กซ์ อาร์ ที เอ้ย ไม่ใช่ อาร์ ที ห้าร้อย ห้าแปดศูนย์ อี เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งที่จะใช้ Record Sound เสียงวันนี้ก็คือจะเป็น ไมโบย่า เดี๋ยวผมหยิบ ไมโบย่า ให้ดู ไมโบย่า ให้ดูให้ดูไฟล์ก่อน เป็นไงฮะ มีไงสวยนะ แพ็กเกจดี ซีลดี อุปกรณ์ที่จะถ่ายวันนี้อยู่บ้านใช่ไหม ก็ ไม่รู้จะเอาอะไรก็ของเล่นครับ เป็นของเล่นของคุณลูกนะฮะ เป็นรถ รถ รถเหล็กนี่แหละ รถจิ๋ว อ่ะ มาดูกันว่าผม setting ยังไงนะครับ ผมก็จะใช้โหมด โหมด manual นะครับ แล้วก็ อันนี้สุดได้ สองร้อย นะครับ speed shutter เอฟ สามสิบสอง ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะฮะ แล้วก็ flash นะครับ ก็เปิดที่ select แต่ที่ตัวกล้องก็มาเซตนี่ครับ Wireless Control แล้วก็ Built-in Flash ผมเลือกใช้เป็น Wireless นะครับ Cut Wireless แล้วก็เลือกเป็น ฟังก์ชัน Wireless นะครับ ซึ่งสั่ง flash ตัวนู้นนะฮะ ก็ แต่ตอนใช้งานเนี่ยจะต้องยก pop ยก pop up flash ขึ้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะสั่ง flash ตัวนี้นะฮะ ที่เป็นตัวรับของเรา อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า รูปที่ออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้มาถ่ายแบบไม่ใช้ flash ก่อนนะครับ เป็น before ก่อนนะฮะ อ่ะ รูปที่ได้นะครับ นี่คือ before นะฮะ รูป before ไม่ไม่ใช้ flash นะครับ ต่อเลยไหม after นะครับ นี่เราจะใช้ flash แล้วนะฮะ ว่าจะทำอย่างที่ผมบอกว่าผม setting ยังไงนะฮะ สามสี่ นี่เป็นรูปที่เราใช้ flash นะครับ สั่ง นะฮะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ น่าจะได้แนวคิดสำหรับคนที่อยู่บ้านนะฮะ อ่าก็ผมก็มี ทริคเล็กๆมาฝาก อ่าถ้าเกิดครั้งหน้าเนี่ยผมหยุดอยู่บ้านยาวๆมีอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวผมจะนำมาฝากกันอีกนะฮะ วันนี้ผมก็ bye bye นะครับ มีอะไรอยากรู้อะไรก็ มาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ จะได้ทำให้นะฮะหรือจะเป็นแนวทางผมก็ดีนะ วันนี้ก็ bye bye ครับผม